คุณเรียกฉันเหรอคะ
เออ มาช่วยฉันเก็บของหน่อยสิ
ทำไมคุณไม่เก็บเองล่ะคะ
ก็เธออ่ะมันเป็นคนเก็บขยะอยู่แล้วอ่ะเก็บให้ฉันหน่อยจะเป็นไรไป
งั้นก็ได้ค่ะ
แม่หนูหิวข้าว
อดทนไว้ก่อนนะลูก ข้างหน้ามีถังขยะ เดี๋ยวแม่ลองไปดูเผื่อมีอะไรให้หนูกิน
เออกระเป๋าซีรีส์ใหม่ฉันซื้อมาแล้ว
แม่หนูกิน
จ้า ยิ้ม แม่มีของให้หนูกินแล้วนะลูก เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันตรงนู้นนะ
ค่ะแม่
นี่ลูก
แล้วแม่ไม่หิวเหรอคะ
แม่ยังไม่หิวหรอกลูก ลูกกินก่อนเลยนะ
อย่าแกไม่ต้องมาอวดฉันหรอก เออแค่นี้แหละ เอ้า ของ อี เหม็นมากเลยอะ แกสองคนแม่ลูกตรงนั้นน่ะ เออมานี่หน่อยสิ
คุณเรียกฉันเหรอคะ
เออ มาช่วยฉันเก็บของหน่อยสิ
ทำไมคุณไม่เก็บเองล่ะคะ
ก็เธออ่ะมันเป็นคนเก็บขยะอยู่แล้วอ่ะเก็บให้ฉันหน่อยจะเป็นไรไป
งั้นก็ได้ค่ะ
แค่เนี้ยเอา
ของของคุณคุณก็เก็บเองนะคะ เออ วันหลังอ่ะ คุณจะใช้ใครอ่ะ พูดจาดีๆก็ได้นะ การแต่งตัวของคุณก็ดูดี ทำไมพูดจาไม่เหมือนการแต่งตัวล่ะคะ
เก็บให้ก็ไม่ต้องเก็บสิ พูดจายอกย้อน อี
ลูก หนูอย่าทำตัวเหมือนพี่เขานะ เวลาเราต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นน่ะ เราต้องพูดจากับเขาดีๆปะเดี๋ยวเราไปเก็บขวดกันเนาะ
ค่ะแม่
วันนี้ยังได้ไม่เท่าไหร่เลย
แม่หนูยังหิวอยู่เลย
อดทนก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ขายขวดได้แม่จะซื้อข้าวให้กินนะ
คุณครับคุณครับ ผมซื้อของมาฝากครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณกับลูกด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เห็นไหมเย็นนี้เราได้ของกินแล้วนะ เรา